ายาวมากเลยเนี่ย มากๆเลย พี่โจแบบ speed ครับเร็วกว่านรกโอ้ เย่แล้วเจ้าเปา ไซเรนเฮดเดินลุยน้ำมาแล้วเร็วนี่เร็ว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 ไปเร็วไปเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา นี่นี่เจ้าเปามาหลบมุมเลี้ยงอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ยมันกินที่มือเลยนะเนี่ยดูดิ มันกินที่มือเจ้าเปาเลยอ้าวเขินกล้องแล้วเราอะ
เงียบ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 
เงียบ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 
โดบอกแล้ว
อร่อยมากเลยเจ้าเปา
บอกแล้วมันกินที่มือ
ใช่ดิ นี่ครับคือกระต่ายนี้แบบกินกันอย่างเพลิดเพลินเลยครับ โอ้ดูดูดู ทุกตัวปากขมุบขมิบนะคือปากขมุบขมิบเดี๋ยวพ่อซูมให้ดู นี่ดู โอ้ยเพลิดเพลินเลยวันนี้เป็นวันสามัคคีชุมนุม ฉันกินอาหารกันอย่างสบายใจเลยนะ ส่วนเจ้าเปาอยู่ทางโน้นโน่น ตามไปให้ยันบ้านกระต่ายเลยดูนกกระจอกเทศนะมันแบบว่า อยากรู้อยากเห็นมากเลยอะ คือซุ่มมองเจ้าเปาอยู่ครับ นี่เจ้าเปาอยู่ฝั่งนี้นะ <laughs> นกกระจอกเทศอยู่ฝั่งนี้ ดูดูเพื่อนๆดูขนตานกกระจอกเทศนะเดี๋ยวคุณพ่อให้ดูใกล้ๆนะ ดูดิ ขนตามันยาวมากเลยอะ ดูดิ โหตาสวยมากเลยนะเราอะดูดิโอ้ยใช่ ฉันขนตายาวมากเลยเนี่ย มากๆเลย นี่ยืนให้ถ่ายรูปเลยนะ เห็นไหมน่ารักจริงๆ ส่วนเจ้าเปาครับก็ ยังเพลิดเพลินครับกับการให้อาหารกระต่ายครับ น่ารักอะ กระต่ายครับแบบเพียบเลยครับในล้าว โอเคครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เจ้าเปาได้เลี้ยงอาหารกระต่ายไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับเพื่อนๆนี่เจ้าเปากับนกกระจอกเทศสบตากันครับ เธอเมื่อไหร่จะให้ฉันกินอาหารบ้างล่ะ นี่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 เจ้าเปาเลี้ยงนกยุงครับอันนี้เป็นนกยุงอินเดียนะสีขาวจั๊วะเลยเดี๋ยวพ่อให้ดู
พ่อนี้รู้
นี่อยู่นี่โอ้โหดูมีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะ
โอเคพ่อตาย
มันมีอาหารอยู่มันมีอาหารอยู่มันไม่กินของเราหรอก เหมือนนะอันนี้ก็อยู่ข้างบนครับเฮ้ยตัวเนี้ยเป็นตัวผู้นะแต่ว่าไม่มีหงอนข้างบนครับเหมือนจะถูกตัดไปแน่เลยอะ โอเคครับนี่ก็หลังจากเลี้ยงกระต่ายเสร็จครับ โอ้โหสวยสวยมุมนี้สวยอะ หันมาหน่อยหันมาหน่อยเร็ว โอ้ เท่มาก เจ้าเปา สกิบิดี้มาเร็ว มันตามมาเร็ว ไปเร็วไปเร็วครับ jet speed แล้วครับไป โอเคครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนคาเฟ่ของที่นี่นี่ไงเราเคยมาแล้วไงสวยมากอะที่เนี่ย นี่ครับเพื่อนๆก็จะมีขนมนะอยู่ในตู้เต็มเลยครับมีเค้ก
เค้กให้
เพียบเลย
ตาซื้อเค้กให้ยายเหรอ
อันนี้มีเคปเค้กผลไม้ด้วยนะ และมีขนมใส่ไส้ด้วยครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็น
เอาเค้กดีไหม เอาเค้กข้างบน อร่อยกะเหมือนกามัด
นมแบล็คทรีนะครับ
ไม่ใช่นมครีมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชาไข่มุก
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่พี่เขาบอกว่า feel จะเหมือนชานมไข่มุกครับเป็นชาไต้หวันนะ นะครับโอ้โหคราวนี้คืนนี้ไม่ต้องนอนกันแหละเพราะว่า โอเคครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปากินไปก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาไปดูกันใหม่ครับ นี่ฝั่งนี้เขาจะมีบ่อทรายด้วยนะ บ่อทรายสูงเออมีมีเก้าอี้แบบให้ผู้ปกครองนั่งรอด้วยครับ นี่ก็มีบ่อทรายให้เด็กเล่นได้เนาะที่นี่แบบกิจกรรมค่อนข้างเยอะจริงครับ ว่าสามารถเล่นได้สนุกเลยครับ นี่เจ้าเปาวิ่งจนเหงื่อท่วมแล้วครับยังไม่รอบฟาร์มเขาเลยนะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีโต๊ะแบบที่นั่งเป็นซุ้มแบบนี้ด้วยนะรอบเลยครับ เสร็จแล้วครับหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยครับก็เจ้าเปาก็มา วิ่งไล่เป็ดอยู่ที่นี่ครับ เป็ดเขาเยอะมากเลยนะแล้วเขาก็ปล่อยเป็ดให้แบบ เดินแบบทั่วเลยครับ อันนี้ก็จะมีทั้งเป็ดไข่เป็ดแมนดารินครับ โอ้ก็อย่างที่บอกครับกิจกรรมที่นี่จะค่อนข้างเยอะเนาะน้องๆมานี่แบบมีอะไรให้ทำเยอะเลยครับ นี่เจ้าเปาก็สนุกสนานเลยครับกับฝูงเป็ดครับ อยู่กันบนเรือเป็ดแล้วครับกับพี่โจอีกหนึ่งคนนะครับ พี่โจเป็นคนปั่นครับเจ้าเปาเป็นคนชมวิวอ่า
ถอยหลังหน่อยถอยหลัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดินหน้าเต็มกำลังก็โจ เอ้ยเดินหน้าเต็มกำลัง เอาละครับตอนนี้เราเริ่มออกเดินทางครับ
พ่อระวังตกน้ำเพิ่ม
นั่นน่ะสิพ่อก็เสียวอยู่เหมือนกันครับ
เอางั้นเอาวางไว้ตรงข้างกัน
เอาโอเคโอเคตรงนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เขาโจพี่โจจะเป็นคนบังคับทิศทางนะครับ
เราจะคำคับตรงนี้ได้ไหม
<laughs> แล้วเราจะเข้าป่าแบบวันนั้นไหม
ไม่อะ
พ่อจำได้วันนั้นที่เปาบังคับอะแล้วก็พาพ่อไปตกป่าเข้าป่าชนตรงเนี้ยเปาเป็นคนบังคับนะครับแล้วดูทิศทางเรือครับ
กัปตันเรือครับ
โอ้ โห พี่โจแบบ speed ครับเร็วกว่านรกโอ้ยโอ้ยชนแล้วชนแล้วถอยถอยถอย ดิบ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 ครับอ่าตอนนี้เราถอยกลับครับถอยกลับ อ่าส่วนเจ้าเปาครับดึงคันโยกเต็มแรงครับโอ้
เบากำลัง
เดินหน้าไปเลยไปไหมกลับมาเดินหน้าเต็มกำลัง ไป อุ้ย เย่แล้วเจ้าเปา ไซเรนเฮดเดินลุยน้ำมาแล้วเร็วนี่เร็ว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 ไปเร็วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าป่าเข้าป่าถอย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 เฮ้ยไปดิ โอ้ตอนนี้ตีโค้งตีโค้งครับหักหักหัก หัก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 ดิบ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  ปึ๊บโอ้โหกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วชนแน่ชนแน่ อยู่กลางแม่น้ำครับ ไปไหนก็ไม่ได้ อ๋ออ๋อชนแล้วเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เอ้ยพี่โจเข้าป่าไปแล้ว พี่โจ speed เร็วกว่านรกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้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 ว้าว เราอยู่ที่ดักแลนด์ at ดอนยายหอมครับสนุกมากมายโอเค
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะ
โอเคครับบ๊ายบายด้วยพี่โจสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะ
หนูบังคับเป็น
วันนี้เราไม่ได้กลับบ้านกันหรอก <laughs> โอ้โห